เราก็เริ่มต้น เราอุ้มผ้าไปหาอุปัชฌาย์ ไปหาอุปัชฌายะของเราวางผ้าไว้ด้านซ้ายเอาพานถวายท่าน ถวายพานเสร็จกราบท่าน3 ครั้ง เมื่อกราบพระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หยิบผ้าของเราขึ้นมา ไว้ที่บนมือของเรา แล้วก็เปล่งวาจาขออุปสมบท <coughs> เอสาหังพันเต สุจิระปรินิบุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังกัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินะเยปปัจจังละเพยังอุปสัมปดัง ดุติยัมปาหังพันเตแล้วก็สุจิระไปเหมือนเดิมตติยัมปาหังพันเตก็สุจิระเหมือนเดิม ต่อจากนั้นก็ อะหังพันเตปปัจยังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิกเหตวา ปับบาเยทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาดายะ ดุติยัมปิอหังพันเตแล้วก็ปับบัจจังเหมือนเดิมตติยัมปิอหังพันเตแล้วก็ปับบัจยัง ต่อจากนี้ก็ท่องให้ได้ตัวนี้เกสา โลมานะคา ดันตาตะโจ ตะโจ ดันตา นะคา โลมาเกสา เสร็จแล้วตอนนี้ไปขอศีล เมื่อตะโจอะไรเสร็จนี้เราจะไปที่ด้านหลังโบสถ์ไปห่มผ้าเมื่อห่มผ้าเสร็จแล้วก็เข้ามาหาพระอาจารย์ เอาพานถวายท่านกราบท่าน3 ครั้งแล้วก็เปล่งวาจาขอศีล นะอะหังพันเต สรณะสีลังยาจามิดุติยัมปิอะหังพันเต สรณะสีลังยาจามิตติยัมปิอะหังพันเต สรณะสีลังยาจามิ นอนเนนเป็นเสียงที่จะต้องขึ้นนาสิกขึ้นจมูกเพราะนั้นถ้าเวรมณีก็เวรมณีสรณะก็เป็นสรณะสีลังให้ขึ้นจมูกอ่ะนอนเนนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรงนี้ก็เน้นพอพานเปลี่ยนเป็นบอใบไม้เป็นบุตธัสสะนะ เอวังวะเดหิรับว่าอามะพันเตเน้นตรงพอสำเภาเสียงลงคอพันเต พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตรงนี้อักขระก็มีตัว พุทธังเนี่ยพอพาเป็นบอใบไม้ทอธงเสียงลงคอ พุทธังทอธงลงคอธัมมัง คอละคังก็ลงคอสังฆังนี่ กัจฉามิตัวคอควายนี่กองงอกัดกัดนะกัจฉามิกัจฉามิ ติสรณะกัมนังนิติตังระระวะอามะพันเตปานวติปาตาเวระมโนยนอเนนขึ้นนาสิกเวระมโนยอดินนาดานาเวระมโนย อบรหมจริยาเวระมโนย มุสาวาดาเวระมโนยสุราเมรยมัจยปมาดัตถวานาเวระมโนยตัวถอฐานขึ้นนาสิกเหมือนกันดัตถวานานี่ชอช้างเสียงออกจยะจยะจอยอเนี่ยมัจยปมาดัตถวานา วิกาลโภชนาเวระมโนย นัจจงีตวาดิตะวิสุกดัสนาเวระมโนยมาลังกันทะวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนัทวานาเวระมโนย อุจจาสยนะมหาสยนาเวระมโนย จิยตรูปรัจยตะปฏิกะหนาเวระมโนย อิมานิดะสะสิกขาปดานิสมาดิยามิสามครั้ง แค่นี้ก็จบเป็นเนนนะต่อไปจะขึ้นเป็นพระไปขอ นิสัยพระอุปัชฌายะ ถือพานเข้าไป มอบให้อุปัชฌายะแล้วก็กราบสามครั้งขอนิสัยอหังพันเต นิสยังยาจามิดุติยัมปิอหังพันเต นิสยังยาจามิตติยัมปิอหังพันเต นิสยังยาจามิอุปัชฌายโยเมพันเตโหหิอุปัชฌายโยเมพันเตโหหิอุปัชฌายโยเมพันเตโหหิ ท่านจะว่า โอปายิกัง รับว่าอามะพันเตปฏิรูปังสาธุพันเต โอปายิกังรับว่าสาธุพันเต ปฏิรูปังสาธุพันเต ปาสาดิเกนะสัมปาเดหิสาธุพันเต อันนี้ท่องเองอัจจตักเกดานิเทโร ไมหังภาโร อหัมปิเทรัสสะภาโรสามครั้ง อันนี้ก็มีอักขระตัวชอช้างจยะเนี่ยอัจยตักเกดานิเทโร รอเรือให้กระดกลิ้นด้วยนะเพราะในบาลีรอเรือกับรอลิงความหมายจะต่างกันตรงกันข้ามนะ ต่อไปท่านจะเอาบาตรคล้องคอให้กับเราแล้วถามบาตรนี่บาตรของท่านหรือรับว่าอามะพันเตใช่ครับเนี่ยอายันเตปโต อามะพันเต อายังสังฆาติอามะพันเต อายังอุตราสังโฆ อามะพันเต อายังอันตรวาสโก อามะพันเต กัจจะอมุมหิโอกาเสติถาหิแปลว่าเจ้าจงไปยืนณโอกาสโน้นแปลว่าตรงนี้อามะพันเตสี่ครั้งอย่าลืมนะตรงนี้เป็นบาลีแปลว่าท่านจงไปยืนณโอกาสโน้น แล้วก็ลุกขึ้นหันหลังไปพนมมือไป ยืนอยู่ที่ฝาผนังโบสถ์ด้านหลังเนี่ยอย่าไปเหยียบผ้าที่ท่านวางไว้แล้วท่านจะถามเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของเรา ท่านเป็นโรคเรื้อนไหมกุฏทังนี่เป็นโรคเรื้อนท่านเป็นโรคเรื้อนไหมนัตถิพันเตไม่ได้เป็นครับแล้วก็มาดูอีกที่หนึ่ง ตรงข้อ6นะมนุษย์โซสิชอบเป็นมนุษย์ไหมอามะพันเตเป็นมนุษย์ครับ แล้วก็มันเน้นอีกทีนึงอีกตรงนี้ ตรงที่ มนุษย์โซสิกินนาโมสิเนี่ยแปลว่าเจ้าชื่ออะไรให้จำตรงนี้ไว้แล้วก็อาหังพันเตใส่ฉายาของเราไปแล้วก็นามะ โกนามะเตอุปัชฌายโยให้รับว่าอุปัชฌายโยเมพันเตอายสมาสุมโนนามะ อุปัชฌายะองค์นี้เจ้าคณะจังหวัดที่ว่าสุมโนนะตรงนี้ใส่ไว้ได้เลย ตรงนี้ไม่มีปัญหาท่อง และตรงนี้ต้องท่องให้เน้นให้ดีที่สุดเลยตรงนี้ยกเป็นพระเลยนะตรงนี้ สังฆัมพันเต อุปสัมปดังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ ดุติยัมปิพันเต แล้วก็เหมือนเดิมตติยัมปิพันเต ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวจะ ออกให้บางทีมีนาคมาพร้อมกับเราเรียกว่านาคคู่นาคคู่ก็เปลี่ยนนิดเดียวสังฆัมพันเต อุปสัมปดังยาจามะเปลี่ยนมิเป็นมะ อุลลุมปตุโนพันเต มังเป็นโน สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะดุติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปดังยาจามะอุลลุมปตุโนพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะตติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปดังยาจามะอุลลุมปตุโนพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ อันนี้นาคคู่นะ เราก็ท่องเตรียมไว้มันเปลี่ยนแค่นิดเดียวนะ จะได้จำไว้เวลามีนาคคู่ก็ใช้ได้